ครับสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับผม
ครับเราอยู่กับลุงสมบูรณ์ คงกลางอยู่ชุมชนบ้านบัว3อำเภอโนนสูงโคราชนะครับวันนี้ 28 เมษายน 64 เมื่อกี้ดูหลายๆคลิปดูหลายๆผลผลิตมาอิ่มครับอิ่มของแท้โดยเฉพาะสมโอโอ้ไม่น่าจะปลูกได้ก็ปลูก <laughs> ตอนนี้เรามาดูเรื่องมะละกอหนึ่งยาวเหยียดอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้พันธุ์เอฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ก็เอแขกดำ
ฮอลแลนด์แขกดำ
นั่นแหละ ครับในสองอย่างครับ
อันนี้เป็นปีแรกที่แล้ว
ที่แรกครับอันนี้
ทำไมถึงคิดจะปลูกปีนี้
เพราะว่าผมถมดินใหม่ปุ๊บเพราะว่ามะละกอมันชอบดินแห้ง
อ๋อเหรอ
ดินมันยังไม่ชุ่ม มันจะปลูกได้ช่วงหนึ่งพอช่วง
อ๋อ
นานไปปุ๊บ
ดินจะแน่น
ดินจะแน่นเรามันจะแฉะ
จะแชะ
เราโคนจะเน่านี่แหละครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ รู้ด้วยเองแล้วเคยปลูกมาก่อนหรือยังไง
เคยปลูกมาแล้วครับแต่ผมที่แรกผมไปปลูกที่แฉะพอ
อ๋อ
โคนตรงนี้จะเน่าลุ่มหมดเลย
อันนี้ประสบการณ์ตรงนะครับจากผู้เชี่ยวชาญเอาวิธีการปลูกของเองทำไมครับ
นี่แหละครับประสบการณ์ ก็ปลูกเองครับแต่อย่าปลูกลึก
วิธีการ ก็ขุดธรรมดา
ขุด ธรรมดาอย่าขุดกว้างขุดแคบแล้วก็เอาถุงวางลง
ขุดแค่นี้ เอาถุงวางลงแกะตูดออก
ครับ แก้ตัวดอกหรอก
ก็
เอาดินกบ
กบๆแล้วก็
ครับเอาฟางมาเอาครับแค่นั้นเอง
โรยพักโรยฟาง โรยฟางโรยปุ๋ย
ทำง่ายๆนะครับผม
นี่
ครับนี่เหมือนรังกับผมปลูกส้มโอใหม่นี่
อันนี้ก็นี่ส้มโอใหม่มา
นี่ นี่ส้มโอใหม่
ดูควบเลยครับปลูกส้มโอใหม่
นี่ที่เราเลือกกิ่งพันธุ์ได้ดีนี่ครับมันจะออกเร็วอย่างนี้ครับนี่ยังไม่พอเดือนนั่น
อ๋อ อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้อะไรล่ะทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
ครับมีอยู่6 ต้น
6 ต้นอันนี้ก็
เราก็ขาว นะ
เขาต้องดีเขาน้ำผึ้งได้
ขาวน้ำผึ้ง ครับต่อไป
อันนี้ก็ปลูก การเลือก
ครับ
อันนี้ต้นอะไร200
อันนี้ต้นละ120เหมือนกัน
ต้นละ20 บาท
นี่นะครับนี่ครับนี่ตอนมาเห็นมันหาย
เราสังเกตดูครับ
นี่สังเกตดูนะ
ควรจะเอาอะไรพลาสติกออกก่อนเนาะ
ถ้าได้ออกครับ
เพราะว่าอย่างนั้นมันไม่เหมือนจะโดนหลอกนะถ้าเกิดแมวออกไม่มั่นใจว่ามันติดหรือไม่ติด
ครับ ไม่ออกมันไม่มั่นใจติดนี่
เพราะนั้นก็สังเกตดู
ครับดินเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนี่เอาดินมันธรรมชาติของมันไม่มี เดี๋ยวพอมันติดขึ้นแล้วพอรากมันออกหากินได้แล้วเราก็ถากโกบเอาขี้วัวโรย
แค่นั้นเองง่ายๆ
นะแบบนั้นเราก็จบ เอาไปตรงไปปีสีพิทักษ์มีกล้วยปลูกมาว่า
อีกสวนกล้วยดา
เอากล้วยจะเลี้ยงเป็นร่มไว้ก่อน
กล้วย คล้ายๆว่าไอ้นี่มันใหญ่ขึ้นทั้งหน่อยใช่ไหม
มันใหญ่ครับ
อันนี้ก็เป็นร่มอันนี้
เป็นร่มอันนี้พอไอ้นี่ใหญ่ปุ๊บไอ้นี่ก็สุด
อันนี้ก็ตัดทิ้งเอาออก
เราก็เอาออกตัดทิ้งเป็นปุ๋ย
ไอ้เหลือใจนี่ไว้มันก็จะใหญ่โต
เดี๋ยวแต่นี่มันใหญ่เดียวเหมือนนั่น
ใหญ่ต้นแบบนี้ครับ
ครับจะเป็นแบบนั้นถ้าก่อนผมก็ปลูกกล้วยแบบนี้
คล้ายๆ
ใช่เราเอามีพี่เลี้ยงครับ
กล้วยปลูกยังไงกล้วย
กล้วยก็พุทธ
อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
นี่พันธุ์อะไรล่ะเขาเรียก
น้ำว้า
ของเราที่ใจนำว่าใจเหลือง
น้ำว้าใจเหลืองใช่มะลิอ่องไหม
ครับ ไม่ใช่มะลิอ่อนต่างหาก
ที่เดียวกันชื่อเดียวกันนะ แล้วหอนทหารดิ
ครับนำว่า
ผมไม่ค่อยเอาเลย
ใจเหลืองครับ
ได้พันธุ์มาจากไหนครับ
ท่านก็เอาจากบ้านญาติมาครับบ้านญาติครับ
มาญาติมา ปลูกที่ต้นครับเนี่ย
ผมจะปลูกสลัดไว้เป็นลม
ครับในรั่วด้วยใช่ไหม
เนียนหมดเลยครับแล้วผมก็จะปลูกต่อไปเรื่อยเลยครับสลัดก็สมบูรณ์
ปลูกได้อันนี้ปลูกยังไงวิธีการปลูกต้อง
ก็ขุดแค่ถ่วมโคนนะอย่าไปขุดลึก
ต้มโคน ใช่ไหม
มันจะติดเร็ว
เออ
ถ้าขุดลึกปุ๊บมันจะร้อนแล้วมันจะบ่โตสักที
เอาเหรอสมัยแต่ก่อน
ครับ
สมัยแต่ก่อน เขาให้ปลูกเยอะๆใส่ปุ๋ยไว้ให้เต็มเนาะ
ครับ
ใช่ไหมให้เพื่อให้รากมันออกไปไว
ครับ ให้เราไวๆก็เป
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนหลุมน้อยๆแค่พอ
พอไม่ให้มันลมเป่าเซไปเซมา
เผื่อเนาะ
แต่ก่อนน่ะมันจะโยก
ความคิดเปลี่ยนเลยนะ อ๋อ
มันจะโยกมันไม่ถูก
อันนี้ก็ กล้วยจักเดือนก็
กล้วยมันก็แค่8 เดือน 8เดือนมันจะต้องกล้วยเลยครับ8เดือน
8 เดือน8 เดือนใช่ โอเคครับวันนี้ก็มาลง
พอเราได้กล้วยก่อนเราก็ได้ตรงโอ้เราก็ได้เราขอไปเรื่อยครับจะหมุนเวียน
วันนี้มีละกอมีสมโอใหม่แล้วก็มีการ
ครับ
ปลูกกล้วยมาดูเทคนิคการปลูกแล้วการวางแผนว่าให้พืช ไอ้กล้วยใหญ่เนาะแล้วก็ไอ้สมโอเริ่มใหญ่
ครับ
อันนี้ก็เป็นร่มเงาฝั่งนี้ด้วยเพิ่นเหตุผลที่ปลูกมะละกอเพราะว่าเป็นดินใหม่มันร่วนซุย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ดินไม่แน่นมันจะงามถูกไหมครับ
ไม่ ครับ
เพราะงั้นก็ อันนี้ก็ประมาณ2 งาน 2 งานเลยเนาะ งานครึ่งเนาะตั้งแต่โหลดมา
ครับ
ครับ แล้วก็ขอบคุณ หมดไหล มีข้อแนะนำเกี่ยวกับปลูกผลไม้ใหม่ๆไหม ควรจะยังไง
มันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็ง่ายๆแบบผมคุยไปแล้วนั่นแหละครับนี่แหละครับรู้ก็ครับไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรใส่ไม่มีอะไร
อันนี้อาจจะเป็น เรียกว่าลูก
ใบตรงนี้ของมันธรรมชาติมันอาจจะเจอแดดมาอะไรมาครับ
อันนี้อาจจะเป็นเป็นเกล็ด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 อาจจะเราปล่อยช่างมัน
แล้ว ก็ยอดใหม่เขาออกแล้วเขาก็ล่วงไปอันนี้
ใช่ลงมาอันใหม่ก็งอกงามมาก็ดูแลให้ปุ๋ยให้
ครับ ครับ
ไอ้ธรรมชาติใส่น้ำทุกวัน
ครับ พอมันเอายอดปุ๊บ
ใส่น้ำวันเว้นวันแล้วแต่ฝนเนาะ
วันเวียนไว้แล้วแต่ฝนแล้วแต่เราดู
มีการวางแผนส้มโอที่ปลูกที่ต้นครับตรงนี้
ไหน
จะปลูกเต็มได้ไหมเต็มได้ไหม
ของนี่นะ ไม่เต็มครับ
หรือปลูกฝรั่งแซม
ผมนี่ฝรั่งจะอยู่
อ๋อปลูกฝรั่งไอ้
ฝรั่ง ครับนี่จะเป็นกล้วย แล้วฝรั่งจะอยู่นี่
ฝรั่งที่อยู่ตรงนี้
นี่ครับระหว่างทางพอดีปึ๊บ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 ได้อีก3 ต้น3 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 ต้น เขาเรียก
อันนี้เป็นการเริ่มต้นสวนใหม่
ครับเป็น
นั้นก็
สวนที่ได้ผลเลี้ยวแบบ
อันนี้เป็น
นี่
คุดใหม่ใช่ไหมหรือไง
ครับ อันนี้ผมเอามาถมใหม่
อ๋อเขาทุบใหม่
พอผมโละฝรั่งเก่าทิ้งผมก็ถม
อ๋อสังเกตดินอันนี้
ดินครับ
กึ่งเป็นดินทรายไหม
จะเป็นดินทรายเป็นดินนา
อันนู้นเป็นดินคุดมา
ครับอันนี้ดินเขาจะเป็นดินทรายก็จะชื้นขึ้น
วันนี้ก็ได้ความรู้
นี่สมมติที่เราเลือกพิษ
อ๋อไหนดูเขาดู
นี่
นี่สมโอเลือกคิด
นี่สมมติที่เราเลือกถูก
เลือกถูก
เราตอนเราไปซื้อเขาอาจจะผสมให้เราไปอะไรไป
<laughs> เขาบอกว่าอันนี้เลือกถูกอันนี้เลือกผิด <laughs> การดูแลเหมือนกัน
เหมือนกันทุกอย่างนั่นสองตัวนั้นผมฟันทิ้งผมใส่ขึ้นใหม่
อ๋อ ขึ้นมา
นั่นเนี่ย
อันไหนงามก็เอาไว้อันไหน
อะไรงานอะไรครับ
งามก็ตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
เคยสังเกตดูข้างล่างไหมมันมีหนอนมีอะไรหรือมีรากลูกหรือไหม
ดูแล้วมันไม่มีหรอกครับแต่ว่ามันจะอยู่กับต้น ต้นมันจะออกดำๆเลยละ นั่นด้วย
ครับ
เพราะเราใบมันเริ่มแล้วนะเห็นไหมล่ะ
ครับ
นั่นแหละผมจึงเอาทิ้งลูกมันก็ไม่อร่อย
ครับก็ขอบ
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเสริมใหม่เดี๋ยวผมจะเสริมใหม่เสริมใหม่เราเอาออก นั่นก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เอาปิดเบรกนี้ครับอันนี้ก็ขอบคุณลุงสมบูรณ์ เราอยู่กับบ้านอ่ะวันนี้28 เมษายนข้างบนฝนกำลังเริ่มโปรยปลายลองส่องดูเนี่ยเมฆ
ดีมากเลย
ย ศติ๊กตักติ๊กตักนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ เราก็จะ ไปดู น้ำการทำมักสมุนไพรนิดนึงว่าเป็นยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ